คุกยืนสั่งแบบตามศาลชั้นต้นไงสองศาลแล้วเดี๋ยวเหลืออีกศาลหนึ่งเนี่ย
แล้วกี่ปีล่ะ
ติด20 ปีแล้วนะ
แล้วหมออะไรที่ฆ่าเมียนะโดนปล่อยแล้วที่ว่าประหารประหารแล้วก็ติดไปติดมา10 ปีก็ปล่อยแล้วอะไรทำไมเร็ว
ก็นั่นแหละอีปุ๋มปนัดดามันพูดไงมันบอกว่าติดคุกตลอดชีวิตอ้าว8 ปีโผล่กลับมาแล้ว
มันจะให้เป็นประหารชีวิตกันที่มันทำหนักๆกันเนาะอย่างว่าอย่างข่มขืนอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
มันน่าจะฆ่าเขาจะบอกกันฆ่าอะไร
นั่นแหละ ฆ่าข่มขืนแล้วอย่างฆ่าเมียอย่างเงี้ยเมียแท้ๆมันทำได้อะแล้วก็มีลูกด้วยกันอ่ะ
ไอ้หมอ ไอ้หมอเนี่ยมันทำไงได้ลืมไปแล้ว มันฆ่าเมียเหรอ
โอ้ย มันหมอคนไหนล่ะ
หมออะไรมันชื่ออะไรก็ลืมไปแล้ว
มันมีอะไรล่ะ นางอะไรอ่ะนางสยามนที่ตายอ่ะคนหนึ่งเมียหมออะไรอ่ะ
เนี่ยมันนานแล้วนี่หมอเร็วๆนี่แหละ
แล้วก็เมีย แล้วก็มี
หมอนิ่มฆ่าผัว หมอนิ่มสั่งฆ่าหมอ
เออไอ้นางหมอนิ่มนี่ฆ่าผัว ที่ไอ้คนนั้นน่ะ
ไอ้ที่เป็น นักกีฬาใช่ป่ะ
นั่นแหละ เป็นนักยิงปืน
จักริด
นั่นแหละแล้วก็ มีคนหนึ่งอะไรหมออะไรนะ
หมอโอ๊ค
หมอส่งสีอะไรอ่ะ แพทย์หญิงอะไรนั่นน่ะอุ้ยมีตั้งหลายหมอพี่
แต่นี่ผู้ชาย
หมออ้อย
ลืมแล้วมันชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้อะไร มันฆ่าเมียมันฆ่าเมียตัวเอง
นั่นแหละแล้วลูกก็มี แล้วลูกเกิดมาถ้ามันโตขึ้นมันรู้ว่าพ่อฆ่าแม่มันจะรู้สึกยังไงเนี่ย
ไม่รู้มันก็ต้องไปรักษากันแล้วมั้ง
อืม
โรคจิตกันขนาดนั้น
นั่นแหละมันก็ใช่ดิคนทุกวันนี้มันบ้านะ คนทุกวันนี้จิตไม่ดีพูดถึงเยอะ นั่นแหละอย่างสมมติว่า พี่หอมว่าเป็นโรคจิตไหมล่ะคนประเภทนี้เข้าข่ายนะ รักหมารักแมวเลี้ยงอย่างดีเหมือนลูกพอแมวหมาไม่ทำอะไรผิดเข้าคนมาต่อว่าฆ่าทิ้งเลย
ว่าแต่ยายหลีก็ยังเล่า
ฆ่าหมาฆ่าแมวทิ้งเลยประชดประชดไง
ว่าเนี้ยเลี้ย งหมาเก้าตัวมัน
ไม่ยอมรับว่าตัวเองอะผิดดูแลไม่ได้
เห็บหมามันเยอะเลยเอายาเบอร์หมากินให้หมากินตายหมดเก้าตัวยายหลีบอก
นั่นแหละคนแบบนี้โรคจิตนะ นั่นแหละไม่ได้
คงจะใช่แหละถ้ามันคนติดปกติก็ต้องซื้อยามารักษามันเนาะ
เอ
ไหนๆเลี้ยงแล้วบอก
อจะเลี้ยงก็เลี้ยงก็ต้องดูแลมันสิพูดถึง
ไม่งั้นก็ต้องฉีดยาคุมให้มันมากมาย
มันไปทำอะไรเขาเสียหายก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ให้เขาอย่างเงี้ยเพราะตัวเองเลี้ยงแล้วอ่ะทำเลี้ยงแล้วพอไปทำอะไรหน่อยโมโห เขามาว่า จะแจงฆ่าหมาฆ่าแมวทิ้งเนี่ยพวกเนี้ยโรคจิตชนิดหนึ่ง นั่นแหละพวกเนี้ยที่มัน
อย่างหมาไปกัดไก่ก็ยิงหมาเจ้าของทิ้งเลยเหรอ
เออ นั่นแหละก็ยัง
ไม่ต้องรับผิดชอบกับเขา
เออโดนเขาด่าไงก็โดนเลย ไปยิงหมาทิ้งประชดไง
แบบต้นจิตไปเลยมันก็น่า